อัศนีบาท <laughs> อัศนีบาท
9,950
เออ โดนสักตัวหนึ่งเถอะ โอ้โดนแต่กูเฮีย โดนแต่กู อัศนีบาท ขึ้นรถมาขึ้นรถมานั่นแหละเดี๋ยวพาไปอัศนีบาททีมกูทีมเร็ว เร็ว โอ้โหไม่โดนสักคนอัศนีบาท <laughs> เดี๋ยวมันไปทิ้งไว้ตรงนั้นกัน ตรงที่มีคนนั่นแหละ แล้วก็ยิงกันไปซะ นั่นแหละครับนั่นแหละครับ ใครตายใครตายมาสู้กับผมใครตายมาสู้กับผม ไม่ตายวะครับไม่โอ้โหไม่ตายเลย
Monstrous. Team Elimination streak is smoking hot.
กบเกลื่อนได้ป่าวะ ขึ้นรถมา ขึ้นรถมา นั่นแหละอยู่ใต้ท้องรถแล้วขึ้นมา ขึ้นมา
95,550
ขึ้นมา กดดันขนาดนี้นะกดดันขนาดนี้นะจะขึ้นไหม จะขึ้นไม่ขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ไม่เห็นด้วยนะว่ามีระเบิดอ่ะ <laughs> 8 ลูก <laughs>